สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มาพ้อกันในช่วงประมาณสามทุ่มกว่าแล้วค่ะ สามทุ่มนิดๆ แต่ว่าก็ยังบ่ค่ำเนาะค่ะ ยังมี เอ่อ ยังแจ้งอยู่ <laughs> ช่วงหน้าร้อนนี่จะเป็นอิหยังที่แบบค่ำยากอยู่ค่ะ เอ่อ เพิ่งกินข้าวแล้ว ว่างได้หันนี่บักหลาก็เล่นอยู่ข้างล่างแล้วค่ะ สาวอุ้มก็อยู่ข้างบนเนาะค่ะ อยู่ข้างบนบ้านพ่อปู่ ก็แวะมาทักทายแล้วก็มาอัปเดตชีวิตเล็กๆน้อยๆให้กันฟังคือเก่าค่ะ ตอนนี้พ่อปู่เพิ่นก็เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลได้สองมื้อครึ่งแล้วเนาะค่ะ สองมื้อครึ่ง เออ เอ่อ เพิ่นบ่สำบายหนักเนาะค่ะ บ่สำบายหนัก แต่ว่าก็ยังบ่ได้แบบว่ารู้ผลอิหยังมากมายค่ะ เอ่อ คุณหมอเพิ่นก็ยังบ่ได้ เพิ่นก็ยังบ่ได้ตรวจแหมค่ะ เพิ่นก็ยังบ่ได้ตรวจ ก็ต้องรอผลตรวจอีกเที่ยหนึ่งว่าเพิ่นเป็นอิหยัง แต่คุณหมอเพิ่นก็บอกคร่าวๆเนาะค่ะว่า เอ่อ สันนิษฐานเอา บ่แน่เพิ่นอาจจะเป็นเกี่ยวกับปอด บ่เป็นปอดอักเสบก็เป็นมะเร็งปอดเนาะค่ะ อืม แต่บัดนี้ก็ยังบ่รู้ผลแน่ชัด เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้ตรวจแบบว่าเป็นทางการแหมค่ะ เพิ่นก็แค่สันนิษฐานซื่อๆ แต่บัดนี้เราก็ต้องคิดในทางที่ดีไว้ก่อน เมื่อวานสามีเพิ่นก็เข้าไปเยี่ยมเนาะค่ะ เข้าไปเยี่ยม เอาเสื้อผ้า เอาโทรศัพท์ เอาของใช้จำเป็น เอาเข้าไปให้เพิ่น ทาง ทางโรงพยาบาลให้เขาได้แค่คนเดียวเนาะค่ะ คนเดียว มื้อนี้ก็เป็นน้องสาว อืม น้องสาวสามีล่ะค่ะ เข้าไปเยี่ยมพ่อ หลานก็ถามหาปู่ อืม เพิ่นเล่นนำกันทุกมื้อแหมค่ะ เล่นนำกันความผูกพันเนาะค่ะ เว้าง่ายๆก็คือความผูกพัน อืม พอคนใดคนหนึ่งคือบ่ได้อยู่บ้านแล้วจั่งซี้ หรือว่าไปอยู่หม้องอื่น หรือจะไปไสก็ตาม มันรู้สึกแบบว่าวิวๆจักหน่อย แปลกๆจักหน่อยเนาะค่ะ แต่บัดนี้ก็นี่แหละค่ะ ก็ต้องสู้ต่อไป คนอยู่ก็ต้องสู้ต่อไป เราก็คิดในทางที่ดีไว้ก่อนว่าเพิ่นบ่เป็นอิหยังมากมาย แต่มื้อวานก็รู้สึกว่าเพิ่นตอบสนองดีอยู่ค่ะ เพิ่นก็รู้ เพิ่นรู้สึกตัวไหมคะ รู้สึกตัวแล้วก็เว้าได้ เออ เว้าได้ตอบสนองดีอยู่ เราถาม ถาม ถามไปเพิ่นตอบมาเร็วอยู่จั่งซี้แหมค่ะ เออ ก็เบิ่ง เบิ่งว่าเพิ่นจะเป็นอิหยังเนาะค่ะ แล้วก็จะได้ออกโรงพยาบาลยามใด อืม สาวอุ้มกับสามีก็ตื่นแต่ แต่เช้าแล้วค่ะ ตื่นแต่เช้าเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ตามปกติค่ะ ประจำวันเลย อืม แล้วก็ออกไปเฮ็ดธุระแหน่เนาะค่ะ ร้อน ช่วงนี้ร้อน ร้อนหลาย ร้อนหลาย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะ ที่สาวอุ้มจะมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ ก็มาเว้าคร่าวๆให้กันฟังก่อน เดี๋ยวจะเฮ็ด เอ่อ ออกมาเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะ เกี่ยวกับครอบครัว ก็ตั้งแต่คลิปโดนๆแล้วล่ะค่ะ ลางผู้ลางคนเพิ่นก็ถามเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้แบบดราม่าหรืออิหยังเด้อค่ะบ่เพิ่นก็ถามซื่อๆล่ะค่ะว่าเป็นหยังคือบ่เห็นเว้าถึงครอบครัวทางไทยเลย มีแต่มาเว้าเรื่องครอบครัว เอ่อทางอิตาลีแม่นอีหลีค่ะ อันนี้ มันก็แม่นอยู่ค่ะ แม่นความเพิ่นเว้าล่ะค่ะสาวอุ้มบ่เคยเว้าเรื่องครอบครัวทางไทยเลย แต่สาวอุ้มอยากจะบอกตรงนี้เนาะค่ะว่า ถึงสาวอุ้มอะจะบ่ได้ได้แบบว่าอยู่ดูแลแม่เนาะค่ะ แต่สาวอุ้มก็ส่งเงิน ให้เพิ่นประจำเนาะค่ะ ให้เพิ่นประจำถึงอาจจะบ่ได้แบบมากมาย แต่สาวอุ้มก็ส่งให้เท่าที่สาวอุ้มจะส่งให้เพิ่นได้ บ่เคยขาดเนาะค่ะ ส่งให้บ่เคยขาด ถึงจะเป็นจำนวนอาจจะบ่หลาย อืม แต่ก็บ่เคยขาด แล้วก็บ่เคยทอดทิ้งเพิ่นเนาะค่ะ บ่เลย เพียงแค่ว่าสาวอุ้มบ่เคยเว้าตั้งแต่เฮ็ดคลิป YouTube มาสาวอุ้มบ่เคยเว้าเรื่องครอบครัวเลยเนาะค่ะ มีแต่เอ่อ เว้า เรื่องครอบครัวอยู่อิตาลีพ่อปู่แม่ย่าแล้วก็ครอบครัวที่อยู่นำกันเนาะค่ะ ตั้งแต่น้อยเนาะค่ะ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่สาวอุ้มยืนด้วยลำแข้งของเจ้าของมาตลอดสาวอุ้มเฮ็ดงานตั้งแต่สองขวบ เฮ็ดงานตั้งแต่สองขวบ ขายพวงมาลัยอยู่หน้าอยู่อยู่สลัมเนาะค่ะ ขายพวงมาลัยอยู่หน้ารถไฟ เอ่อสี่แยกรถเขาเอิ้นหยังก็ค่ะ เอ่อ บ่แม่นเอ่อสี่แยกไฟแดงสี่แยกทางรถไฟ อืม <laughs> โทษค่ะเว้าผิด นั่นล่ะค่ะก็ขายพวงมาลัยขายนู่นขายนี่จนมาเอ่อเก้าขวบสิบขวบก็เฮ็ดงานมาตลอดค่ะเฮ็ดงานมาตลอด แล้วก็ณปัจจุบันสาวอุ้มก็ถือว่าสาวอุ้มโชคดีเนาะค่ะ โชคดี อืม ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ได้พ้อคนดีๆเนาะค่ะ ได้พ้อสามีที่ดี มีลูกที่ดี แล้วก็ได้พ้อพ่อปู่แม่ย่าที่ดีเนาะค่ะ ก็ยังโชคดีอยู่ตรงนี้ แต่ว่าประสบการณ์ต่างๆที่สาวอุ้มเจอมา มันก็เป็นแรงผลักดันเนาะค่ะ ให้เรามาอยู่เอ่อทุกมื้อนี้ได้ก็ญ้อนประสบการณ์ครับผม ประสบการณ์ต่างๆเนาะค่ะ ที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นนำเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคน แล้วก็ขอบคุณเนาะค่ะ คนที่เข้ามาติดตามสาวอุ้ม แล้วก็เอ่อบ่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนาะค่ะ เอ่อ นั่นล่ะค่ะ ที่ให้กำลังใจกันตลอด ทั้งๆที่บ่เคยเห็นหน้ากัน แต่ก็เข้ามาให้กำลังใจสาวอุ้มกับครอบครัวตลอด สาวอุ้มก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกกำลังใจใหญ่ๆเลยค่ะ กำลังใจใหญ่ๆที่ให้กันมาตลอด สาวอุ้มก็มีแรงสู้เด้อค่ะ มีแรงสู้ บางครั้งก็ท้ออยู่ค่ะ ท้อกับสิ่งบางเรื่องที่บ่สามารถเว้าได้ อืม แต่ว่าเราก็ยังดีว่า เออ ก็ยังมีคนอยู่นำเราอยู่ตลอดเนาะค่ะ อยู่ข้างเราอยู่ตลอด ให้กำลังใจอยู่ตลอด คนเฮานี่จะเห็นกันได้จะรู้จะรู้ว่าไผอยู่ข้างเฮาอีหลีก็ต่อเมื่อเฮาลำบากเลยค่ะ เฮาลำบากเฮา เอ่อท้อที่สุดในชีวิตเฮาทุกข์ที่สุดในชีวิตเฮาจะรู้เลยว่าคนใดที่เพิ่นอยู่อยู่ข้างเฮาอยู่ตลอดเนาะค่ะอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญอีหลีค่ะในชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วคนที่เพิ่นดีนำเฮาเนาะค่ะคนที่เพิ่นอยู่นำเฮาตลอดเฮาก็ อย่าลืมเพิ่นอืมอย่าลืมเพิ่น บ่ลืมบ่เคยลืมเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังแล้วก็เอามาอัปเดตให้กันฟังเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวงวดหน้าคลิปหน้าเนาะค่ะเดี๋ยวจะมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะค่ะจั่งใดก็จะฟ้าวอย่าฟ้าวลืมกันเด้อค่ะเด้อช่วงนี้สาวอุ้มก็บ่ได้ไปทางใดเลยเออไปกินข้าวเล็กๆน้อยๆหรือว่าออกไปดื่มหรือออกไปพาลูกออกไปเล่นจั่งซี้ก็แป๊บๆค่ะแป๊บๆส่วนหลายก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านจั่งซี้อีหลีค่ะนี่ล่ะค่ะ อืม เดี๋ยวไว้มาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สาวอุ้มต้องขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ